สวัสดี FC ครับร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะครับ ก็ วันนี้ก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอนะฮะ FC นะครับร้านเขียวเจริญยนต์ก็เนาะใกล้จะเทศกาล สงกรานต์นะครับ ก็นี่นะฮะเตรียมจัดส่งลูกค้าสระบุรี TF 150 สวยๆเลย นะครับแล้วก็นี่ TF 115 น้ำต้มครับเตรียมส่ง สุดท้ายจะสุราษฎร์นะครับ คือนครศรีธรรมราชไม่รู้ครับ TF น้ำต้มตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้สระบุรีครับลูกค้า จากสระบุรีนะฮะ ก็ สยามนะฮะเกียร์มือนะครับเกียร์กลาง หรือไม่ว่าจะเป็น กระทิงแดง KS72 นะครับตัวละ10,000 กว่าบาทนะครับ 12,000 13,000 14,000 15,000แล้วแต่สภาพนะครับเราต้องมานั่งคุยกัน นะครับชอบตัวไหนก็ ทักทายกันรู้สึกน่าจะกระทิงแดงก็มีใกล้ๆ10ตัวนะฮะกระทิงแดง KS72 นะครับใกล้10ตัว นะครับเข้ามาเลือกชมได้พี่น้องสายกระทิงแดงนะครับ หรือ สายบิ๊กจิ๋วนะฮะมิเลเนียมนะฮะนี่มาละสวยๆเลย นะครับก็เข้ามาเลือกชมครับพี่น้องนะครับนี่เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องRT 140นะครับ110นะฮะ RT 110พัด นะครับ ZT 125นะฮะสวยๆนะครับ TF 150ยันมานะครับก็เข้ามาเลือกชมมาพูดคุยกัน นะครับนี่ ใบจิ๋วเมลเนียมนะฮะ ตัวละ 9,000 บาทครับพี่น้องนะสภาพแบบเนี้ยสวยๆเลยหรือจะเป็นสยามนะครับตัวละ 14,000นะครับนี่ สยาม ที่เราบิ้วใหม่ก็ตัวละ 17,000นะฮะ กระทิงแดง นี่เคส72เข้าหลายตัวครับเคส72นะครับพี่น้อง ใครกำลังมองหาอยู่ครับมาเลือกก่อนได้ก่อนเลยสวยๆนะครับมาเลือกชมดูได้ นะครับ แล้วก็ นี่สวยๆเลย อาทีพัด110นะฮะนี่ ราคาก็เริ่มต้นจาก 24,000 ไปยันถึง 27,000 นะฮะ แล้วแต่สภาพนะพี่น้องก็เข้ามาเลือกชมดูได้ นะครับก็ถ้าลูกค้าจะมาก็ปักหมุดมาร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะครับ ร้านปิดทุกวันอาทิตย์นะพี่น้องร้านปิดทุกวันอาทิตย์ย้ำเลย นะปิดทุกวันอาทิตย์แล้วก็ <coughs> ถ้าใครไม่เชื่อใจก็วิดีโอคอลดูกันก็ได้นะฮะก่อนซื้อนะครับแก๊งมิจฉาชีพเยอะนะฮะขอเตือนภัยนะครับก็ก่อนซื้อก่อนจะจ่ายตังค์นะฮะฝากถึง FC ด้วยฮะที่ว่าชอบของถูก นะของถูกหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ นะครับก็ต้อง ธรรมดาฮะโดนกินมาจำเขาไป โดนกันเรื่อยครับแล้วก็มาร้องบอกโอ้โดนไปแล้ว 5,000 4,000 โดนไปเป็นหมื่นก็มีมาจำเขา แต่ทำไมว่าคุณก่อนที่จะซื้อไม่เช็คเครดิตร้านแล้วก็ สอง ทางที่จะให้ดีผมขอแนะนำว่าวิดีโอคอลดูสินค้าเลยจบนั่นแหละชัดเจนนะให้เขาติดวิดีโอดูเลยอะไรเงี้ยวิดีโอคอลดูตอนติดตอนอะไรอย่างนั้นชัดเจนมากกว่านะครับ เนาะฝากเตือนกับ ลูกค้าที่กำลังมองหาเครื่อง นะครับที่ว่าโอ้ ก็เราก็เสียดายตังค์เนาะ 4,000 5,000 กว่าเราจะหาได้เนาะชาวไร่ชาวนาแต่ชาวเกษตรกรนะฮะเราก็สงสารกันนะครับก็ช่างเขียวก็ฝากย้ำนะฮะเตือนนะครับ ซื้อของก็ดูดีๆแล้วกันนะครับ บางเจ้าขายถูกเขาก็มีหน้าร้านจริงฮะก็ค่อยๆดูกันไปเนาะบางร้านก็ดี นะครับ ก็ในนามช่างเขียวนะฮะร้านปิดทุกวันอาทิตย์นะครับเบอร์โทรตามนี้เลย นะฮะ 0823957344 นะฮะ08นะครับ 0816744521 นะครับร้านปิดทุกวันอาทิตย์นะครับย้ำ แล้วก็นี่โครงช่างบินสวยๆเลย ตัวนี้ถือว่าใช้ดีนะโครงช่างบินตัวเนี้ย นะครับถ้าเป็นสเต็ปใจผมว่าเอาทนกว่าดีกว่ากระทิงแดง นะครับเป็นถ้าเป็นนิสัยของผม นะครับผมยังชอบเลย นะครับผมว่ามันทนดีแล้วก็อะไรอีกอะลูกค้าอยากได้สินค้าไหนก็โทรมาสอบถามกันเนาะ โครงก็เริ่มต้นจาก 4-5 พันมีนะฮะ 4-5 พันนี่ เราจะไม่รับประกันเรื่องเกียร์ดีกว่าเนาะเพราะเมื่อก่อนผมเคยรับประกันละลูกค้าเรื่องเยอะ เราจะไม่ต้องรับประกันดีกว่าให้เลือกเอานะครับเรื่องเยอะ แล้วตอนนี้ก็ สาลี่พ่วงนะฮะนี่ลำละ 7,000 บาทนะครับมีแหนบนะฮะ สาลี่แหนบแถวสุโขทัยฮะนิยมเล่นกันแบบนี้ นะครับนี่สเลอร์แหนบ นะครับลำละ 7,000 บาท 6,000 ก็ลำโน้นเลยนะครับ มาเลือกชมดูได้นะครับส่วนสยามนี่ก็ ลูกค้าจองไว้ละ แล้วก็อะไรอีกอะ บิ๊กจิ๋วนะฮะมีเป็นกองเลยฝั่งนี้นะครับ ส่วนเรื่องอะไหล่โครงนะครับเรื่องอะไหล่โครงก็มีเยอะนะครับ อะไหล่โครง นี่ บิ๊กจิ๋วเป็นกองเลย อะไหล่โครงจะอยู่ด้านนี้นะฮะ ใครไม่มีอะไหล่ตัวไหนก็โทรมาสอบถามได้ <coughs> นะครับ ก็สวัสดีครับไม่มีอะไรมากมายนะฮะ ก็ขอขอบคุณ FC นะฮะขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับ สวัสดีครับ